สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาเจอกับออมอีกแล้วนะคะ วันนี้ออมจะมาสอนทำผมสำหรับวันขี้เกียจถึง 5 ทรงทีเดียวเลยนะคะ ก็เหมาะสำหรับผมสั้นผมประบ่าแล้วบางทรงเนี่ยผมยาวก็ทำได้เหมือนกันเลยนะคะ แล้วแต่ว่าลักษณะของผมเราเนี่ยเป็นยังไง เพื่อนๆก็น่าจะมีนะคะในวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วหัวมัน แต่เราไม่มีเวลาสระผม หรือขี้เกียจสระผม เราจะทำผมยังไงให้มันออกมาดูดี แต่ว่าไม่ต้องการที่จะแบบเสียเวลามากเกินไปในการทำผมในตอนเช้า เพราะว่าแน่นอนเราไม่สามารถมีเวลาครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งในการทำผมได้ทุกวัน ออมก็เลยอยากจะมาแชร์ทรงผมทั้ง 5 ทรงที่ออมชอบทำในเวลาวันที่ขี้เกียจผมเริ่มมันขี้เกียจสระผมนะคะ มันก็จะช่วยเปิดหน้าของเราช่วยเอาผมเนี่ยออกจากหน้าได้ดีค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ แล้วก็ไปดูกันเลยว่าทรงผมทั้ง 5 ทรงเนี่ยจะมีอะไรบ้างค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นสภาพผมวันที่ 3 ของออมแล้วนะคะ ไม่ได้สระผมมา 3 วันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ผมมันก็จะดูมันดูลีบแบน โดยเฉพาะช่วงหน้าม้าเนี่ยแบบอะไรนะคะ อย่างแรกเลยที่ออมจะใช้ในการช่วยทำให้ผมเราดูดีขึ้นนะคะ ก็คือการใช้ dry shampoo นั่นเองนะคะ วันนี้ออมจะใช้ Toni & Guy Cleanse Dry Shampoo นะคะ เป็น dry shampoo ที่ออมชอบใช้มากตอนนี้ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะเป็นแป้งที่ไม่ทำให้ผมดูขาวนะคะ อย่างของ dry shampoo บางยี่ห้อนะคะ ฉีดไปปุ๊บนี่แบบเป็นแป้งขาวปื้นๆเลย ต้องแบบสางออกเยอะมากกว่ามันจะหาย แต่ตัวนี้จะไม่ค่อยเป็นนะคะ ออมก็เลยชอบใช้ ตอนนี้ออมก็จะฉีดช่วงโคนผมนะคะ แล้วก็หน้าม้า พอฉีดแล้วเราก็เอานิ้วมือเนี่ยนะคะ มาวนๆ เหมือนเวลาเราสระผมอะค่ะ Dry shampoo ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ ดีนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาสระผมในตอนเช้าแล้วแบบต้องการ quick fix ต้องการซ่อมผมอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยได้นะ แต่ยังไงมันก็จะดีไม่เท่าการสระผมจริงๆหรอก แต่มันก็ช่วยได้เยอะนะคะ ยิ่งสำหรับคนที่หนังศีรษะมันแล้วก็จะช่วยดูดซึมความมันออกจากหนังหัวได้ดี ทีนี้เราจะเพิ่มลูกเล่นในผมได้ยังไงนะคะ วันนี้ออมมีอยู่ 5 ทรงผมนะคะ เริ่มจากขี้เกียจระดับ 5 ก็คือทรงผมที่ง่ายมากสำหรับคนขี้เกียจไม่มีเวลานะคะ ถึง ทรงผมขี้เกียจระดับ 1 นะคะ ก็จะเป็นทรงที่อาจจะต้องใช้ฝีมือนิดนึง แต่ก็ยังไม่ยากจนเกินไปนะคะ เราก็มาเริ่มจากทรงผมที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ขี้เกียจระดับ 5 จะเป็นแค่การแบ่งผมออกมาด้านซ้ายขวา แล้วก็จะเอาผมเนี่ยไปหนีบไว้ด้านหลังนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็แบ่งผมตามแนวหูของเราเนี่ยแหละค่ะ หูเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็แบ่งผมตามแนวยาวแบบนี้ แล้วก็จะได้ผมด้านหน้ามาแล้วนะคะ ด้านหลังที่เหลือแล้วก็เก็บเอาไว้ก่อน ด้านนี้ก็เหมือนกันนะคะ แบ่งผมตามแนวของหู แล้วเราก็จับผมสองช่อนี้ขึ้นมานะคะ ม้วนๆมันนิดนึง ม้วนออกไปด้านนอกนะ แล้วก็เอามา หนีบไว้หลังหัว ทีนี้ตอนนี้ผมเราก็จะดูหัวเราก็จะดูรีบๆนะคะ แล้วก็ค่อยๆคลายออก ใช้นิ้วมือนี่แหละค่ะ ผมทรงนี้นะ ถ้าเราเพิ่งสระผมอ่ะ มันจะทำไม่ได้ เพราะว่าผมมันจะลื่นแล้วมันจะไม่อยู่นะคะ อันนี้ก็สำหรับวันที่แบบผม สกปรกมากแล้ว คือผมไม่ได้สระมาหลายวัน มันจะมี texture มันจะมีความมันของผมอยู่นะคะ ก็จะช่วยทำให้ ทรงนี้เนี่ยทำได้ง่ายขึ้น สำหรับใครที่ อยากจะเพิ่มเติมอะไรนิดนึงนะ ก็ลองมาดูที่ปลายผมว่ามันเป็นสภาพยังไงนะคะ อย่างของออมเนี่ยเป็ดมากเลยนะ วันนี้ออมก็จะใช้ที่หนีบผมเนี่ย หนีบปลายผมนิดนึง ให้มันไม่เป็ดมากนะ ออมก็จะหนีบเข้า แบบนี้นะ แค่นี้เองเราก็จะได้ผมที่ดูดีขึ้น มากๆเลยนะ ทั้งๆที่ก็แค่หนีบธรรมดานี่แหละ แล้วก็ม้วนเข้า คือหนีบเข้าไปแล้วก็หักข้อมือเข้ามานะ แค่นี้เอง แล้วการม้วนผมที่ หักข้อมือเข้ามาแบบนี้นะคะ มันก็จะช่วยให้ผมดูมีวอลลุ่มมากขึ้นด้วย อย่าลืมผมข้างหลังนะคะ เนี่ยเป็ดมากเลยเนี่ย โอเค ผมเราก็ดูดีขึ้นระดับหนึ่งแล้วนะคะ ดูเรียบร้อย ไม่ฟู แต่ว่ายังดูแบบว่าไม่รีบแบนจนเกินไปค่ะ ทรงผมต่อไปก็จะเป็นสำหรับความขี้เกียจระดับ4นะ <laughs> ก็จะ ยากขึ้นมานิดนึงแต่ไม่มากเลย ออมก็จะเริ่มจากการแบ่งผมนะคะ เอานิ้วโป้งเนี่ยมาไว้บนหูเราแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆรูดขึ้นมานะคะ ประมาณ 45 องศา ประมาณนี้ มันก็จะไม่ใช่เส้นตรงๆแบบนี้นะ มันก็จะเฉียงขึ้นไปประมาณ 45 องศานะคะ เราก็จะได้ผมมาระดับหนึ่งข้างบนนี้นะคะ เราก็จะทำการ มัดมันเลย จะใช้หนังยางมัดก็ได้นะคะ แต่ว่าออมก็จะใช้ไอ้ที่หนีบเมื่อกี้แหละค่ะหนีบ ผมทรงนี้เราก็จะได้วอลลุ่มบนหัวเราเยอะขึ้นมาเลยนะคะ ทั้งๆที่เราแบบว่าไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยแค่ มัดผมขึ้นไปแค่นั้นเอง เสร็จเรียบร้อยแล้วอีกหนึ่งทรงไม่ยากเลยนะ เห็นไหม ทรงนี้ก็จะแบบออกเป็นแนวเจ้าหญิงเล็กๆนะ ยิ่งถ้าผมยาวแล้วก็ม้วนผมด้านล่างให้เป็นลอนๆนะ จะแบบดูเป็นสาวหวานมาก สำหรับทรงผมขี้เกียจระดับ3นี้นะ ออมก็จะมัดเป็นมัดแกละสองข้างนะ แต่ว่าจะแบบว่าไม่ได้แค่มัดเฉยๆ จะมีลูกเล่นเพิ่มนิดนึงนะคะ ออมก็จะเริ่มจากการแบ่งผมตรงกลางก่อน หลังจากที่เราแบ่งผมเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาแล้วนะ ออมก็จะเริ่มจากด้านนี้ก่อนนะ ก็จะหยิบผมขึ้นมาใกล้กับหน้านะคะ หยิบขึ้นมา2ช่อ ไม่ต้องใหญ่มากนะ ประมาณ นี้ เท่านี้ก็พอ แล้วออมก็จะเอาช่อหน้านะคะ ไขว้กับช่อหลัง เราก็จะได้แบบนี้ แล้วเราก็หยิบ ผมขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ หลังจากที่หยิบแล้วก็จะรวมกับช่อหน้า เสร็จแล้วก็จะไขว้ช่อหน้ากับช่อหลัง แบบนี้ ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ หยิบผมขึ้นมาหน่อยนึง รวมกับผมช่อหน้า เสร็จแล้วก็ไขว้ผมกัน หยิบผมขึ้นมา แล้วก็ไขว้ หยิบผมขึ้นมา รวมกันแล้วก็ไขว้นี่นะคะ พอถึงหูแล้วเราก็จะหยุดนะ เราก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ดึงๆนิดนึงให้มันจัดแต่งทรงมันหน่อย สำหรับใครที่ไม่อยากมัดแกะนะคะ ก็หยุดแค่นี้ก็ได้ แล้วก็เอากิ๊บเนี่ยมาหนีบนะ เราก็จะได้ทรงผมที่น่ารักไม่แพ้กันเลยแต่สำหรับใครที่ต้องการมัดแกละนะ ออมก็จะหมุนตรงปลายผมหน่อยนึงให้ข้างบนเนี่ยมันอยู่ แล้วเราก็มัดเลย ออมก็จะมัดให้มันเป็นประมาณนี้นะ ก็เสร็จแล้วด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งเราก็ทำเหมือนกันเลยนะคะ ไขว้ก็จะให้ไอเปียที่เราทำอยู่เนี่ย อยู่ใกล้ๆกับหูนะ แล้วก็มัดผมระดับหูนะ เสร็จแล้วเราก็จะได้พิกเทลผมแกละแบบน่ารักน่ารัก โดยที่มีการที่เรามีตรงนี้ข้างหน้านะคะ มันจะทำให้ <coughs> ผมเราดูมีวอลลุ่มแล้วก็มีลูกเล่นมากขึ้น มากกว่าการที่เราจะแค่แบบมัดไปเฉยๆเนาะ ทรงผมขี้เกียจระดับ2นี้นะ ออมก็จะทำคล้ายๆกับทรงเมื่อกี้ แต่แทนที่เราจะแบบว่าแค่ไขว้ช่อผมเนี่ย เราจะทำการถักเปียเป็นเปียตะขาบนะ ก็ไม่ยากเลยนะ เพื่อนๆอาจจะทำเป็นอยู่แล้วหรือยัง ถ้าทำไม่เป็นเนี่ยลองไปดู tutorial ในการถักเปียตะขาบได้นะคะ <laughs> คือ มันไม่ยากเลย แต่ออมที่ออมจะบอกเนี่ยคือออมจะถักค่อนข้างใกล้กับหัวนะคะ ก็เราก็จะได้เห็นเปียอยู่ประมาณตรงนี้ ออมก็จะเริ่มจากการ หยิบช่อผมขึ้นมาประมาณกลางหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งเป็น3ช่อ ก็ถักไม่ต้องแน่นมากนะ นะคะ ออมก็จะถักค่อนข้างใกล้กับหู เราก็จะเห็นเปียอยู่ตรงนี้ พอถึงหูแล้วออมก็จะไม่หยิบผมเพิ่มแล้วนะ ก็จะถักเลยลงมานิดนึง มันก็จะมีผมเหลืออยู่ด้านหลังนะคะ ออมก็จะมัดรวมกันเลย ก็จะคล้ายๆทรงเมื่อกี้นะคะ แต่จะเป็นเปียแทน ก็น่ารักไปอีกแบบ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะยากขึ้นไปหน่อยตรงที่จะเป็นเปียตะขาบนะคะ ออมว่าทรงผมทรงนี้นะคะ มันเหมาะกับการใส่หมวกมากๆเลย ถ้าเราไปเที่ยวอะไรแบบนี้ ก็ถักเปียสักเล็กน้อย แล้วก็ใส่หมวกนะ มันจะแบบดูน่ารักอะ มาถึงผมทรงสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้สภาพผมแบบไม่ไหวแล้ว <laughs> ผมร่วงเต็มพื้นเลยนะคะ จากการแบบทำนู่นทำนี่กับมันมากเลย อย่างสุดท้ายแล้วก็จะเป็นสำหรับความขี้เกียจระดับหนึ่งนะ ก็จะต้องใช้ฝีมือนิดนึง แต่ไม่มากหรอก ไม่ยาก ออมก็จะเริ่มจากช่อผม ด้านบนนะคะ แล้วก็ จะแบ่งออกมาเป็น3ช่อเล็กๆ เสร็จแล้วออมก็จะถักเปียตะขาบ แต่ว่า ออมจะหยิบผม แค่ ด้านหน้า หยิบผมแค่จากด้านหน้า แล้วก็หยิบผมเป็นช่อเล็กๆจากด้านหน้านะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราหยิบช่อผมเนี่ยเราก็จะหยิบแบบ ทั้งแผงเลยอย่างนี้ แต่ว่าออมจะหยิบแค่ด้านหน้านิดนึงพอ ผมช่อด้านหลังเราไม่หยิบนะคะ เราหยิบแค่ด้านหน้า แล้วก็หยิบนิดนึง พอถึงหูแล้ว ออมก็จะถักเปียต่อลงไปอีกหน่อย แล้วออมก็จะทำการแพนเค้กเปียนะคะ คืออะไร คือการที่เราค่อยๆเอา มือเนี่ยแหละค่ะ เหมือนแบบ คลี่เปียของเราให้มันดูใหญ่มากขึ้น ก็ค่อยๆดึงนะคะ เดี๋ยวออมก็จะดึงตรง ไป ด้านนอกของเปียให้มันดูแบบแผ่ออก เปียของเราก็จะดูใหญ่มากขึ้น ถึงจุดนี้นะคะก็แล้วแต่ว่าใครอยากทำอะไร จะทำสองด้านเหมือนกัน แล้วก็เอาไปไว้ด้านหลัง หรือว่าจะทำแค่ด้านเดียว แล้วก็ติดกิ๊บไว้สวยๆก็ได้ หรือจะทำทั้งสองด้านแต่ติดกิ๊บไว้ตรงด้านหน้าก็ได้นะคะ แล้วแต่เราชอบเลย วันนี้ออมก็จะทำทั้งสองด้านแล้วก็ติดไว้บริเวณหน้าหู ออมใช้กิ๊บดำสองอันนะคะ แล้วก็ไขว้มัน ให้เป็นรูปตัว X เปียของเราก็จะแน่นมากถึงมากที่สุด แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยกับอีกด้านหนึ่ง อย่าลืมนะคะ หยิบผมแค่จากด้านหน้า แล้วก็หยิบแค่ปลอยเล็กๆก็พอ ผมช่อเล็กๆ แล้วก็ถักเปียต่อเลย ทรงผมนี้เราก็จะมีเปียสวยๆอยู่บนหัวนะคะ แล้วก็ได้รับการเปิดหน้าผมมันๆจะได้ไม่มารบกวนด้านหน้าของเรานะ สำหรับผมทรงนี้เนี่ย คนผมยาวก็ทำได้เหมือนกันนะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆกับ 5 ทรงผมสำหรับวันสุดขี้เกียจของเราก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้เป็นแนวทางในการทำผมสำหรับวันขี้เกียจที่เราไม่ได้อยากสระผมในวันต่อไปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด thumbs up ให้ออม แล้วก็ถ้าคนไหนเพิ่งเข้ามาดูวิดีโอของออมนะคะ อย่าลืมกดปุ่มสีแดง subscribe ด้านล่างจะได้ไม่พลาดวิดีโออันใหม่ๆของออมในอนาคตนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของออมแล้วค่ะ เจอกันกับออมได้ใหม่ในวิดีโอหน้า บ๊ายบาย